สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ ค่ะ มื้อนี้นัทก็จะมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องตามหัวข้อตามคอนเทนต์เนาะค่ะเนาะ เมียฝรั่งเป็นมาดามทุกคนเหรอ ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็เป็นธนาคารส่วนตัวของคุณเหรอ ประมาณเนี้ยค่ะ คือว่านัทจะเว้าในส่วนที่ว่ามีเพื่อนเขามาขอเป็นหมู่นัทน่ะค่ะ เป็น FC ในเฟซบุ๊กน่ะค่ะ บ่ฮู้จักกันมาก่อนน่ะค่ะ เพิ่งรู้จักกัน เพิ่งมาขอเป็นหมู่ พอแต่รับเป็นหมู่แล้ว คืออันดับแรกคือว่านัทอยากจะบอกว่ามาขอเป็นหมู่เพื่อมาติดตาม มาขอเป็นหมู่เป็นมิตรภาพในเฟซบุ๊ก มาติดตามชีวิตของเราเนาะค่ะ มาเป็นหมู่กัน นัทก็บ่ว่าเนาะค่ะ แต่ว่ามาทักทายกัน นัทก็บ่ว่าเนาะค่ะ แต่ว่าอันดับแรกเลยมาแบบบ่ฮู้จักกัน บ่ฮู้ว่าคุณเป็นไผ มาจากไส คุณบ่ได้เป็นญาติ บ่ได้เป็นพี่น้องนัทน่ะค่ะ ญาตินัทก็บ่แม่นน่ะค่ะ คือว่าอันดับแรกคุณมาถามนัทแบบว่าประมาณว่าถามเกี่ยวกับอยากทำบุญบ่น่ะค่ะ คือว่าอยากจะบอกว่าเรื่องการทำบุญนั่น นัททำประจำค่ะ ทำบุญง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียตังค์ ก็คือการสวดมนต์ไหว้พระ หมั่นทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ คือว่าอันนั้นบุญที่นัทเฮ็ดนัทได้อยู่แล้ว นัทได้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่านัทเข้าใจความรู้สึกเด้อค่ะ ผู้ใดแบบว่าถามนัท อยากให้นัทนะซอยทำบุญ ซอยเห็นใจหยังประมาณเนี้ยค่ะ คือว่าฟังแล้ว ถ้าเกิดว่านัทอยากเฮ็ดอีหลี นัทก็สิเป็นคนบอกเองค่ะว่า เออ นัทมีความตั้งใจอยากทำบุญนะ เพื่อนในเฟซบุ๊ก ถ้านัทเห็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก นัทเข้าไปเบิ่ง แล้วก็เห็นเด็กกำพร้า หรือว่าเห็นหยังก็ซ่ามค่ะ ถ้านัทมีจุดประสงค์อยากเฮ็ด นัทก็สิเฮ็ดเองค่ะ เพราะว่าความตั้งใจของนัท ถ้าเฮาเฮ็ดด้วยความตั้งใจของเฮา ความจริงใจของเฮา เฮาอยากเฮ็ดน่ะค่ะ มันก็สิได้บุญค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮาบ่ได้มีความแบบอยากเฮ็ด จิตใจเฮาบ่ได้อยากเฮ็ด แต่ว่าเฮาเฮ็ดของเฮาอยู่แล้วน่ะค่ะ แล้วเหมือนกับเล้าโลม เว้าคือเก่า คล้ายๆ ว่าเว้าประมาณว่า คือแบบถามเฮาอะค่ะ ถามเฮาแบบบ่อยๆ มันก็เป็นการคล้ายๆ แบบว่าเป็นการบังคับจิตใจเฮา ให้เฮาแบบมีความรู้สึกบ่ดี แล้วไปทำ ซึ่งถ้าเฮาไปทำ เฮาก็บ่ได้บุญดอกค่ะ ถึงแม้เฮาสิซ่อยเหลือด้วยเงินก็ซ่ามน่ะค่ะ มันก็บ่ได้บุญ เพราะหยัง เพราะว่าบุญที่เฮาเฮ็ดไปน่ะ เฮาบ่มีความสุข เฮาบ่มีความแบบ เต็มใจตั้งใจของความตั้งใจของเฮาน่ะค่ะ มันก็เฮ็ดไปก็เท่านั้น เฮ็ดไปมันก็บ่ได้บุญค่ะ ซึ่งการทำบุญที่เฮาสิได้บุญอีหลีน่ะ มันต้องเกิดจากใจของเฮาพร้อม ความตั้งใจของเฮา ความสุข ความปลื้มปิติของเฮาที่เฮาอยากเฮ็ด นั่นเฮาถึงสิได้บุญอย่างแท้จริงเนาะจ้ะ อยากสิบอกในข้อนี้ให้เพื่อนใน FC ได้รู้เนาะค่ะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งมาถามนัดเกี่ยวกับว่าเพิ่งมาเป็นหมู่นัดมื้อแรกค่ะ แล้วก็มาถามนัดอยากช่วยทำบุญให้พ่อน่ะค่ะ ซึ่งสิเฮ็ดบุญให้พ่อ นัดก็เข้าใจความรู้สึกนั้นเนาะค่ะ อาจจะแบบว่าอยากชวนหมู่ชวนเพื่อนน่ะค่ะ ทำบุญพ่อ แต่ว่าอยากให้เข้าใจว่าเพิ่งมาเป็นเพื่อนนัดในเฟซค่ะ มื้อแรกค่ะ แต่ว่ามาเว้าเรื่องนี้เนาะค่ะ ซึ่งนัดอยากจะบอกว่านัดบ่รู้จักคุณมาก่อนน่ะค่ะ ว่าคุณเป็นไผ เป็นผู้ใดมาก่อน นัดเข้าใจจ้ะว่า นัดก็ถามไปว่าคุณเฮ็ดยูทูบบ่ คุณก็บอกว่าคุณเฮ็ดยูทูบเนาะค่ะ แต่ว่าคุณเฮ็ดยูทูบ คือว่าถ้าเขามาทักทายนัด เป็นหมู่เป็นเพื่อนกัน นัดก็บ่ว่าค่ะ ถ้าหมู่เฮาแบบเห็นใจ อยากซอยหยังก็ซอยจั่งซี้น่ะค่ะ คือว่าเฮาเห็นใจ เฮาอยากซอยผู้นี้นะ เฮามีความตั้งใจอยากซอย เฮาก็สิบอกไปค่ะว่าเฮาอยากซอยนะ อยากซอยทำบุญจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ว่าถ้าคุณมาปุ๊บ คุณบ่ทันรู้จักเฮา คุณบ่ทันได้รู้จักนัดเลยค่ะ บ่ทันรู้ว่าเฮาเป็นจั่งใดจั่งใด ครอบครัวเฮา ญาติพี่น้องอิหยัง นัดก็บ่รู้จักเขาเจ้าเลยจ้ะ บ่รู้จักกันมาก่อนน่ะค่ะ แล้วมาขอให้นัดมาซอยทำบุญพ่อเนาะค่ะเนาะ ซึ่งการทำบุญก็เป็นสิ่งที่ดีจ้ะ นัดก็บ่ได้ว่าหยังดอกจ้ะ แต่ว่าซึ่งคุณบ่ได้รู้จักนัดแบบแท้จริง บ่ได้เป็นหมู่เป็นหยัง เพิ่งมาขอเป็นหมู่ แล้วก็มาขอให้ซอยน่ะค่ะ แล้วให้นัดติดต่อไปน่ะค่ะ ซึ่งอันนั้น ซึ่งนัดคิดว่ามันเร็วเกินไปน่ะค่ะ เฮาบ่ทันได้รู้จักกันเลยค่ะ แล้วก็มาอันนี้ขอให้นัดซอยเนาะค่ะเนาะ ซึ่งนัดก็อยากจะบอกว่านัดก็บ่แม่นธนาคารส่วนตัวของท่านเนาะค่ะ นัดเป็นเมียฝรั่งก็จริงค่ะ แต่ว่าคำว่าเป็นเมียฝรั่งกับมาดามนี่ มันอาจสิแตกต่างกันเนาะค่ะ เมียฝรั่งนี่ก็คือเมียฝรั่งทั่วไปที่เฮาเห็นนั่นล่ะค่ะ เฮาก็ใช้ชีวิตปกติ ปกติธรรมดา คือคนผัวเมียปกติธรรมดาคนไทยเฮาคือกันนั่นล่ะค่ะ ก็บ่ได้ร่ำรวยอิหยังเนาะค่ะ แต่ว่าที่เขาเจ้าใช้นามว่ามาดามนั่น สำหรับผู้ใดที่แบบว่าเขาเจ้าได้แฟน ได้สามีรวยเนาะค่ะ อันนั้นก็เป็นบุญ เป็นวาสนาของเขาเจ้าเนาะค่ะ ที่ได้สามีรวยเนาะค่ะ ที่เขาเจ้าสามารถเรียกตัวเองแทนเป็นมาดามได้เนาะค่ะ แต่สำหรับนัด นัดบ่เคยเรียกเจ้าของว่ามาดามเลยจ้ะ เพราะว่านัดรู้โตดีค่ะว่านัดอยู่ในจุดใด นัดเป็นเมียฝรั่งธรรมดาคนหนึ่ง คือทุกคนที่ได้สามีฝรั่งเนาะค่ะ ผู้ใดที่เขาเจ้าได้ผัวรวย ได้สามีรวย อันนั้นเฮาก็ดีใจนำเขาเนาะค่ะ แข่งเรือแข่งได้ แข่งบุญแข่งวาสนา มันแข่งกันบ่ได้เด้อจ้ะ แล้วก็นัทก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดาพื้นๆ บ้านๆ ค่ะ นัทบ่ได้ใช้ชีวิตแบบเลิศหรูอิหยังเนาะค่ะ อยากจะบอกให้ฮู้ในจุดนี้เนาะค่ะ ผู้ใดที่สิเข้ามาเป็นหมู่นัทในเฟซบุ๊ก มาหาผลประโยชน์ หรือว่ามาให้นัทไปบริจาคอันนั้นอันนี้ คือนัทเข้าใจในการเฮ็ดบุญเฮ็ดหยัง แต่นัทบ่ทันได้รู้จักคุณแบบมากพอเนาะค่ะ ซึ่งสิมาให้นัทเฮ็ด นัทก็เฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะ เป็นไผก็บ่กล้าสิแบบตัดสินใจแบบให้เงินไปแบบนั้นเนาะค่ะ ซึ่งเฮาบ่ได้ฮู้จักกันมาก่อน เฮาบ่ฮู้ว่าคุณเป็นไผ คุณเป็นมิจฉาชีพในเฟซบุ๊กหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะค่ะ เพราะว่าซุมื้อนี้เนาะค่ะ เฟซบุ๊กก็เปิดโลกกว้างเนาะค่ะ เปิดกว้าง ซึ่งทุกคนสามารถแบบเชื่อมต่อกัน ซึ่งสามารถแบบเข้าหากันได้ง่ายเนาะค่ะ มิจฉาชีพก็เยอะเนาะค่ะ ซึ่งก็เฮ็ดให้เฮาแบบว่าบ่มั่นใจเนาะค่ะ เฮารับเป็นหมู่ก็จริง แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้จักคุณมาก่อนเนาะค่ะ ซึ่งบ่แม่นหมู่เป็นเพื่อน แต่ว่าเพื่อนๆ เฮาที่เฮ็ดยูทูบ อันนั้นนัทก็ฮู้จัก นัทก็เข้าใจเนาะค่ะ อันนั้นหมู่เฮาเนาะค่ะ แต่ว่าญาติพี่น้องนัท ขนาดแม้แต่ญาติพี่น้องนัทยังบ่กล้ามาคุยเรื่องเงินกับนัทเนาะค่ะเนาะ คิดแค่นี้ก็เอาจ้ะ คุณเป็นผู้ใดเนาะค่ะ คุณมาเว้าเรื่องเงินกับนัทเนาะค่ะ ส่งเมสเสจมาคุยกับนัทเนาะค่ะ ในเฟซบุ๊กเนาะค่ะ จั่งใดนัทก็ขอร้องเด้อค่ะเด้อ อย่าคุยเรื่องเงินเนาะค่ะ คุยเรื่องอื่นคุยได้ค่ะ เว้าเรื่องอื่นเว้าได้ที่มีประโยชน์ มีสาระ คุยนำกันเป็นหมู่กันได้ ทักทายสารทุกข์สุขดิบกันได้ แต่ว่าขออย่างเดียวค่ะ เรื่องเงินนี่ค่ะ สำคัญที่สุดเลยค่ะ อย่าเว้ากับนัทเด้อค่ะ เพราะว่านัทบ่ค่อยประทับใจเกี่ยวกับมาเว้าเรื่องเงินกับนัทเนาะค่ะเนาะ ถ้านัทอยากเฮ็ดบุญด้วยความตั้งใจอิหยังก็ซ่ามค่ะ ถ้านัทตั้งใจ มีความตั้งใจอยากเฮ็ด นัทเฮ็ดเองค่ะ บ่จำเป็นต้องมาถามเซ้าซี้นัทว่าทำบุญไหม จั่งซั้นจั่งซี้ เว้าแบบให้นัทแบบความรู้สึก เว้าแบบว่าเฮ็ดให้นัทมีความรู้สึกแย่ มีความรู้สึกว่า เอ้ย เขาเจ้ามาชวนเฮ็ดบุญแล้วนะ ปฏิเสธไปนี่สิบาปบ่ ประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งความรู้สึกนั้นมันเฮ็ดให้นัทความรู้สึกแบบแค่คิดแบบต่อต้านมันก็บาปแล้วจ้ะ ซึ่งนัทก็บ่อยากมีความคิดแบบต่อต้านเนาะค่ะ เพราะว่านัทอยากเฮ็ดบุญด้วยความตั้งใจของนัท ด้วยความเต็มใจของนัท นั่นก็สิสามารถเฮ็ดให้นัทได้รับบุญเต็มๆ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ แล้วก็ความสุขแบบเต็มเปี่ยมในการเฮ็ดบุญ มันก็สิได้บุญ 100% ค่ะ แต่ว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดไปแล้วใจเฮาแบบบ่ได้มีความตั้งใจอยากเฮ็ด แต่ว่ามาถามเฮาแบบว่าเฮาด้วยความเฮ็ดบุญแบบเกรงใจ อันนั้นมันได้บ่เต็ม 100% เนาะค่ะเนาะ ซึ่งนัทบ่แม่นคนแบบนั้นน่ะค่ะ นัทอยากเฮ็ดบุญแบบความตั้งใจของเจ้าของ ความอยากเฮ็ด คือว่า เฮ็ดเองค่ะ ถ้านัทอยากเฮ็ด นัทเฮ็ดเองค่ะ บ่ต้องแบบว่ามาชวนแบบมาเว้าอิหยัง แบบว่าเฮ็ดให้นัทแบบว่ามีความเกรงใจ หรือว่าเฮ็ดให้นัทต้องไปทำบุญน่ะค่ะ มันเหมือนเป็นการแบบว่า คล้ายๆกับว่าบ่ได้บังคับนัท แต่มันก็เหมือนเป็นการบังคับในทางอ้อมน่ะค่ะ ก็ขอร้องเนาะค่ะว่าอย่าเฮ็ดแบบนั้นเนาะจ้ะ เฮ็ดให้แบบว่าเฮาเฮ็ดบุญแล้วแบบเฮ็ดแล้วสบายใจแบบนั้นน่ะค่ะ นัทเฮ็ดมันสิได้ทั้งความสุข ได้ทั้งบุญน่ะค่ะ แบบนั้นความสุขล้วนๆเนาะค่ะเนาะ นั่นสิได้แบบได้บุญเต็มๆน่ะค่ะ เฮ็ดบุญแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าส่วนมากเพื่อนที่เข้ามาก็มีแต่เพื่อนแบบดีๆล่ะค่ะ ก็มาถามข่าว ถามสารทุกข์สุขดิบกันน่ะค่ะ ก็โพสต์อาหาร โพสต์กับข้าวอาหารการกิน นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ว่าเฮา มื้อนี้เฮาได้หยังกิน เฮาได้บักหอยเนาะ เฮาไปเก็บบักหอยมา เฮาก็โพสต์ลง โพสต์ลงเนาะค่ะ เฮาอยู่เมืองนอก เฮาก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆเนาะค่ะ บ่ได้ใช้ชีวิตเลิศหรูอิหยัง เพราะว่ายุคโควิดนี่เฮาก็ต้องแบบประหยัดเนาะค่ะ มีหยังเฮาก็หากินได้เนาะค่ะ อยู่เมืองนอก ใช้ชีวิตบ่ต้องเลิศหรูอิหยังเนาะค่ะ อันใดประหยัดได้เฮาก็ประหยัดเนาะค่ะ ใช้ชีวิตบ้านๆ และอีกอย่างนัทก็บ่ได้แบบว่ามีสามีรวยเลิศหรูอิหยังเนาะค่ะ ก็พอมี พออยู่ พอกิน บ่ได้เดือดร้อนอิหยัง แต่ว่าเว้าถึงว่านัทเอง นัทก็มีพ่อแม่พี่น้องที่ว่ารอคอยอยู่บ้านนอกอยู่อีสานเฮาเนาะค่ะ ซึ่งนัทก็มีภาระในจุดนี้นำเนาะค่ะ นัทก็บ่แม่นธนาคารส่วนตัวสิไปให้เงินผู้ใดง่ายๆเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อแม่นัทก็มีค่ะ เพิ่นรอคอยนัทก็มีค่ะ นัทมีภาระที่ต้องดูแล นัทขอดูแลครอบครัวพ่อแม่นัทเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องนัทเนาะค่ะ ซึ่งพระในบ้านสำคัญที่สุด นัทขอดูแลในจุดนั้นมากกว่าเนาะค่ะ ที่สิมีผู้ใดมาแบบว่ามาเว้าเรื่องเงินนำนัทก็สิให้นัทโอนไปให้แบบนั้น มันบ่แม่นเนาะจ้ะเนาะ ซึ่งคุณเป็นไผก็บ่รู้สิมาขอให้นัทซ่อยเหลือในจุดนั้น นัทซ่อยเหลือบ่ได้ดอกจ้า เนาะจ้ะเนาะ ขอให้เข้าใจในจุดนี้เนาะ นัทขอแบบดูแลพระในบ้าน ตอบแทนพระคุณท่าน เท่าที่นัทสิเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ นัทขอดูแลในจุดนั้นมากกว่า สำคัญกว่าเนาะค่ะเนาะ อยากให้เข้าใจในจุดนี้เนาะจ้ะ แล้วก็นัทก็ใช้ชีวิตบ้านๆค่ะ บ่ได้ใช้ชีวิตหยังเลิศหรู เห็นบ่ นัทไปหาบักหอย มีหยังนัทก็แชร์ลงเฟซบุ๊กเนาะค่ะ ซึ่งนัทเฮ็ดคลิปยูทูบ นัทก็แชร์ลงเฟซบุ๊กให้เบิ่งว่าการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเป็นจั่งซี้จั่งซี้นะ เฮาก็สามารถถ่ายทอดให้พ่อแม่ให้ญาติพี่น้องเฮาเห็นเนาะค่ะ ในเฟซบุ๊กว่าเฮาอยู่เมืองนอก เฮาใช้ชีวิตแบบนี้นะ เฮาใช้ชีวิตบ้านๆนะ ประมาณนี้น่ะค่ะ เฮาได้ไปหาบักหอย คึดฮอดบ้าน เฮาก็ได้ไปหาบักหอยกิน พ่อแม่ก็สิบ่ได้เป็นห่วงเฮา สิได้เห็นเฮาใช้ชีวิตแบบนี้นะ ประมาณนี้น่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็ถ่ายทอดให้เห็นชีวิตจริงจากเมียฝรั่งเนาะค่ะ จากบ้านนอกบ้านนามาอยู่เมืองนอก ให้เห็นการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ใช้ชีวิตแบบใด เฮาอยู่บ้านนอก เฮาอยู่เมืองนอก เฮาใช้ชีวิตแบบใด นัทมาเมืองนอก นัทก็ใช้ชีวิตแบบนั้นน่ะค่ะ เพราะว่านัทบ่ได้มีชีวิตที่เลิศหรูอิหยัง นัทก็รู้ว่านัทเกิดมาจาก ดิน มาจากอีสานบ้านเฮา เฮาก็ใช้ชีวิตแบบนี้ล่ะจ้ะ โอเคค่ะ นัดก็เว้ายาวละค่ะ เดี๋ยวมันสิยาวเนาะค่ะ นัดก็แค่มาเว้าให้ฟังซื่อๆ เนาะค่ะ ว่าอยากให้เข้าใจเนาะค่ะว่า นัดเป็นเมียฝรั่ง นัดบ่แม่นเป็นมาดามที่ว่ารวยเลิศหรูอิหยัง พอที่แบบว่านัดสิได้แบบยื่นมือไปซ่อยผู้ใด เอาเงินไปซ่อยผู้นั้นผู้นี้เนาะค่ะ ซึ่งนัดก็มีครอบครัวที่นัดที่ต้องดูแลอยู่ ทั้งอยู่เมืองนอก ทั้งอยู่บ้านนอกเนาะค่ะเนาะ ทั้งอยู่อีสาน พ่อแม่นัดก็มีเนาะค่ะ และนัดก็มีภาระนำ นัดก็ต้องดูแลนำค่ะ นัดบ่มีเงินมากมายที่สิไปซ่อยเหลือผู้ใดดอกค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดแบบว่ามาแบบหวังผลประโยชน์ มาแบบว่าจะมาหลอกมาหยังกะขอเด้อจ้ะ ขอเด้อ อย่ามาหลอกมาลวงกันเนาะค่ะเนาะ มาเป็นหมู่กัน มาได้ค่ะ นัดยินดีต้อนรับเนาะค่ะ ในเฟซบุ๊ก มาแบบว่าถามข่าวสารทุกข์สุขดิบ แชร์กันเนาะค่ะเนาะ ใช้ชีวิตแบบใดเนาะ มีอาหารการกินดีๆ ก็มาแชร์กันค่ะ แต่ว่าถ้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ มาถามเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องหยังจั่งซี้เนาะค่ะ ขอเด้อจ้ะ นัดบ่แม่นธนาคารส่วนตัวของท่านเด้อจ้ะ จั่งใดก็ขอฝากไว้เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์จั่งใดก็อย่าลืมเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นัดแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดโหลดลงค่ะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ